อยากประหยัดตังค์อย่าเพิ่งติดฟิล์มกันรอย Nintendo Switch สอง แบบ Day วัน นับเวลาถอยหลัง สิบ วัน Nintendo Switch สอง วางจำหน่ายในประเทศไทย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาเตือนสติหรือว่าสะกิดเพื่อนๆสำหรับสายประหยัดกันหน่อยนะครับ โดยเฉพาะคนที่กำลังจะรับเครื่อง Nintendo Switch สอง ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกก็ได้นะครับ กับตัวอุปกรณ์เสริม Accessory ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอยโปรหรือว่าจะเป็นตัวกล้อง webcam camera นะครับ ผมเองก็เคยทำการ unbox กับตัว Piranha Plant ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่นั้นเป็นของทางโฮลินะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งที่ผมเคยลงพื้นที่ไปนะครับสำหรับคนที่ซื้อเครื่องของเครื่องหิ้วไป แล้วก็เห็นเลยนะครับว่าปรากฏการณ์ที่ทุกคนพอเป็นเจ้าของตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง แล้ว ก็มักจะต้องใช้สตุ้งสตังเนี่ยในการซื้ออุปกรณ์เสริมตัวนี้มาทำการติดตั้งบนตัว Nintendo Switch สอง นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวฟิล์มกันรอยนั่นเองนะครับอ่าซึ่งตรงนี้แหละบางคนที่อ่ามีสตุ้งสตังนะครับที่มีความพร้อมตรงส่วนนี้อยู่แล้ว ก็อาจจะมองว่าไม่เป็นไรนะครับ สามร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย หรือว่าจะเกือบพันนะครับ ก็เลือกได้ตามเกรดของตัวชนิดฟิล์มกันเลยทีเดียวใช่ไหมครับ แต่สำหรับคนที่มองว่าเอ้ยมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะเออเจอราคาเข้าไปอ่ะอย่างต่ำๆเนี่ยที่ผมเห็นทางร้าน Art and Gun เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่สักประมาณสักสามร้อยนะครับถ้าผมจะไม่ผิดแต่ว่าสามร้อยเนี่ยถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแล้วล่ะนะครับอ่าแต่มันพอที่จะมีทางเลือกที่จะซื้อได้ถูกกว่านั้นไหมมันก็มีนะครับแต่ว่าสามร้อยเนี่ยบางร้านนะครับอย่างอย่างเช่นร้าน Art and Gun เนี่ยเขามีบริการติดให้อีกนะอ่าไม่ต้องไปเสี่ยงเองสำหรับคนที่ติดไม่เป็นแต่ถ้าคนไหนติดเป็นเนี่ยผมก็ถือว่าได้กำไรหน่อยนะครับในการที่จะประหยัดในเรื่องของตัวฟิล์มกันรอยได้นะครับเพราะอะไรล่ะเพื่อนๆเพราะอย่าลืมนะครับว่าตัวหน้าจอของตัว Nintendo Switch สอง นั้นมันเป็นหน้าจอที่ไม่ได้เป็นไซส์พิเศษหรือว่าพิสดารนะครับอย่าลืมนะครับมันมีขนาดหน้าจออยู่ประมาณ เจ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับแล้วก็ในตลาดเนี่ยโอ้โหมีหน้าจอพวกสายแท็บลงแท็บเล็ตนะครับที่มีขนาดหน้าจอ เจ็ดจุดเก้า นิ้วเหมือนกันนะครับที่อยู่ในตลาดอ่าซึ่งตรงนี้แหละนะครับถ้าเพื่อนๆลองไปเสาะแสวงหาดูนะครับอ่าก็อาจจะไปใช้ตัวพวกฟิล์มกันรอยนะครับของตัวแท็บลงแท็บเล็ตเนี่ยเอามาทดแทนก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะอย่าลืมว่าอ่ามันมีราคาที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้สูงมากนะครับอย่างเช่นผมไปค้นเนี่ยในขนาดของตัวทางช้อปปง Shopee เนี่ยก็เรียกว่าแผ่นหนึ่งเนี่ยไม่ถึงร้อยนะครับอ่าซึ่งผมเองอ่ะก็แอบแวบไปซื้อตัวฟิล์มกันรอยเมื่อวานนี้นะครับที่แถวเสือป่าแต่นี่เป็นของมือถือนะเพื่อนๆตอนแรกผมก็คิดว่าคงจะแพงกว่าช้อปปง Shopee แหละนะครับเพราะแถวนั้นเขาจะขายเป็นราคาส่งกันซะส่วนมากใช่ไหมครับแต่เนี่ยผมไปซื้อเพียงแค่แผ่นเดียวนะครับหกสิบบาทโอ้โหก็ถือว่าพอๆกันนะครับเพราะเราเองไปทำธุระแถวนั้นอยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้แหละก็อาจจะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะสำหรับคนที่เอออยากจะ save ในเรื่องของตัวฟิล์มกันรอยนะครับอืมแต่ก็ต้องวงเล็บไว้นิดหนึ่งนะติดเป็นด้วยนะ ติดไอตัวฟิล์มกันรอยนี้เป็นด้วยนะครับก็อันนี้แหละก็พอที่จะทำให้เพื่อนๆนั้นพอที่จะประหยัดเงินได้สักร้อยสองร้อยแหละหรือเปล่านะครับหรือดีไม่ดีอาจจะ ทำให้เป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นก็ได้ นะครับก็ประเมินความเสี่ยงกันดูเองนะครับว่าถ้าหากเราเองนั้น มี skill ทักษะในการติดฟิล์มอยู่แล้วอืมก็อาจจะช่วยประหยัดตรงส่วนนั้นได้อย่างน้อยก็ข้าวสักมื้อหนึ่งแหละนะครับมื้อดีๆเลยนะครับแต่ถ้าคนไหนมองว่าก็ไม่เป็นไรจริงๆนะครับให้ทางร้านต่างๆเนี่ยช่วยติดให้เลยนะครับราคาพอสมเหตุสมผลผมก็มองนะครับ ไม่เกินไม่เกินสี่ร้อยกำลังดี นะครับอืมก็แล้วแต่การต่อรองของเพื่อนๆแหละนะครับอืมอันนี้แหละก็เป็นตัว ข้อมูลที่เอามาเตือนสติเพื่อนๆกันหน่อยแล้วกันนะครับหรือคนไหนที่อยากจะลองสั่งตัวฟิล์มนะครับกันรอยที่มีขนาด เจ็ดจุดเก้า นิ้วเนี่ยเอามาเตรียมความพร้อมนะครับที่มันเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ย เอามาลองดูก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ค่อยไปบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยไม่จำเป็นต้องใช้เป็นฟิล์มของอ่าสวิตช์ตรงๆหรอกไปใช้ของตัวแท็บลงแท็บเล็ตเนี่ยแบรนด์นี้แบรนด์นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็อาจจะต้องดูกันหน่อยนะว่ามันมีเว้ามีรอยบากหรือเปล่านะครับเพราะบางทีตัวฟิล์มกันรอยที่ไปใช้พวกแท็บลงแท็บเล็ตเนี่ยบางทีมันจะมีรอยเว้ารอยบากตรงหน้ากล้องใช่ไหมครับอ่าอันเนี้ยก็อยู่ที่เพื่อนๆละว่าจะลองไปเสาะแสวงหายังไงกันบ้างนะครับถ้าไปเจอนะครับที่มันเอามาเปรียบเทียบใช้เอามาเอามาเทียบเคียงเนี่ยใช้กันกับตัวสวิตช์ได้ก็อย่าลืมมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าเฮ้ยใช้ฟิล์มกันรอยของตัวแท็บเล็ตรุ่นนี้สินะเออประหยัดไปได้อีกร้อยสองร้อยเลยนะครับก็มาแนะนำเพื่อนๆกันได้นะครับโอเคครับสำหรับในวันนี้ผมเองก็มาแนะนำเพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับกับตัวการประหยัดในเรื่องของตัวฟิล์มกันรอยบนตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง ที่เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะต้องเสียตังค์แน่นอนนะครับกับการที่จะต้องติดฟิล์มกันรอยนะครับและพบกันใหม่ในนับถอยหลัง เก้า วัน Nintendo Switch สอง วางจำหน่ายในประเทศไทยสวัสดีครับ